ตาหักหลายตาหักแฮงขออนุญาต แจกรัฐบาลไทยก่อน ใครรอเลขขันน้ำมนต์รอนะคะ ใครรอเลขขันน้ำมนต์รอ แต่ขอแจกงวดนี้ที่หนึ่งให้ ที่หนึ่งทำอ่ะ ขอแจกก่อน ขอแจกงวดนี้ที่หนึ่งให้ที่หนึ่งทำอ่ะ ขอแจกก่อนได้ป่ะ เขียนเลยค่ะ ปากกามันสีจางแหมเดี๋ยวสิให้แคปแล้ว หยกเย็นจริงค่ะ ชอบมากขอบคุณค่ะขอบถูกหวยบ่อยตั้งแต่บูชาไปเสียขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยน่ารักมาก น่ารักทุกคนที่มารีวิวลูกค้าขาขอให้งวดนี้รวยรัฐบาลไทยไปด้วยกัน อันนี้หนึ่งปล่อยไปในกลุ่มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะรัฐบาลไทยอ่ะ เดี๋ยวแคปรัฐบาลไทยก่อนนะ พูดอะไรว่าขอบคุณมากเลยค่ะ เอ้าหนูมักบอกจังสี่ล่ะค่ะ ลูกค้าค่ะอันผู้ใดเพิ่งมาติดตามก็ยังไม่ทันรู้
ปากกาไม่ติดเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ติดมันเป็นแบบนี้เลยคุณตีน
อุ้ยจาง
คุณตีนใจลายที่สุดในโลกเลยอ่ะ ไม่ใช่จางนะมันหายไปเลย หายใจ3 ทีนี่มันหายไปกับอากาศแล้วค่ะคุณตีนขา
ติดอยู่
เดี๋ยวให้แคปตัวที่หนึ่งให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้นี่ต่อ จะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอียงวะ จะให้เลขขันน้ำมนต์ต่อ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งให้
เลขขันน้ำมนต์
ยังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลย
ว้ายแอดมิน
สองรอบเลยเนาะ
ก็ยังไม่ทันได้เห็น อ่ะ ลูกค้าขาใครแคปหน้าจอแล้ว กด7มาเลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะ ลูกค้าขาใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะงวดนี้ มักหลายมักแห้งค่ะตัวนี้ มักอีหลี
92สวยมากเลย
แต่ชอบ 92 ถ้าถามว่าชอบ3ตัวเลยอะครูกูเล่นแค่นี้แหละแต่เลขขันน้ำมนต์
หนูชอบเก้า
ขันน้ำมนต์ครูบาก็มานะแต่ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง
มีหนึ่งใช่ไหม
ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
เว้เลขอะไรเนาะอะไร
ยังไม่เห็นใช่ไหม
แต่ที่น่ากลัวนะเลข ทะเบียนรถแกอีกคันหนึ่งอะไรนะ ใช่ไหม
มันตัวเดียวกัน วันนั้นไปจุดธูปไก่ลุงไง ที่ว่าคืนนั้นจุดธูป
เพราะว่าเห็นที่แกโพสต์ เรื่องรถของแก
นี่
แต่จำอีกคันหนึ่งของแกไม่ได้
เธอเห็นเป็นอะไรอะ9ก็ได้6ก็ได้ อุ้ยคุณลูกค้าขอโทษค่ะมีความกระซิบกระซาบกันกับแอดมิน
อืม
ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาใครรอเลขขันน้ำมนต์รอแป๊บหนึ่งลูกค้าหนึ่งจะบอกว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาให้เน้นที่ล่างนะคะ เลขขันน้ำมนต์ของครูบาให้เน้นที่ล่าง เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
1979มองเห็นเป็นหนึ่ง
เห็น1 9หรือ6ไม่รู้แล้วก็ ชัดมากเลยเนี่ย แกหยิบออกให้เหลือแค่เนี้ย ไม่รู้วันนี้ฉันถูก1,000แล้วอะ
เวีย ถูกพันหนึ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอเลขขันน้ำมนต์แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งหนึ่งให้แอดมินแต่งรูปให้อยู่เพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิให้แคปไหม ลูกเพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้นี่ วันที่เดี๋ยวจะงงว่าหวยอะไรแต่เลขขันน้ำมนต์ เอาไปเล่นหวยลาวก่อนนะลาวที่จะถึงวันจันทร์เนี่ย งวดต่อไปวันที่เท่าไหร่16 เกิด17
16 17ใช่อะไรกัน17
น้องไม้อ่ะเกิด 17นั่นอ่ะ
วันจันทร์
เบบีสมาย
อ๋อน้องอ๋อน้องไม้อะเหรอ17พฤศจิกา
มันเกิด17 พฤศจิกาไอ้น้องไม้อ่ะ
โอ้ วันนี้คนสวยเขามาเกิดเดือนนี้
มันเกิดวันครบรอบพ่อกับแม่มัน
โอ้
วันครบรอบ กับลุงครบกับลุง
อ๋อ
ลูกค้า แคปใหม่ใครมาไม่ทันแคปแล้วกด7มา ใครมาไม่ทันแคปแล้วกด7มาลูกค้าขาอันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยเมื่อกี้หนึ่งลืมเขียนวันที่หนึ่งก็เลยเขียนวันที่ให้ใหม่เดี๋ยวใครรอเลขขันน้ำมนต์ท่าแป๊บเดียวนะคะลูกค้าท่าแป๊บเดียว ลูกค้าขาฟังให้ดีนะไลฟ์สดนี้นะคะไลฟ์สดนี้1ส่งฟรีให้ทุกออเดอร์ได้เข้ากลุ่มทุกชิ้นและที่สำคัญ1สุ่มแถมแหวนทองทั้งหมด50วง1สุ่มแถมแหวนทองทั้งหมด50วงเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของลูกสาวคนสวยของหนึ่งคนเดียวคนสวยสวยมากสวยอ้วนตับเลยลูกค้าเอ๋ยอีไม
เด็กไหนลมณ์ดี
อีนางไม
อารมณ์ดีมาก
อ่ะ ใครจะสั่งอะไรลูกค้าก็ได้สิทธิ์ลุ้นทองเหมือนกันนะคะ ลูกค้าแต่ได้แล้วขอความกรุณากราบแคมงามๆนะคะ ว่าลูกค้าช่วยรีวิวให้หนึ่งด้วยนะคะพอแอดมินหนึ่งก่อนแพ็คของได้ทำการ capture หน้าจอไว้แล้วว่าใครเป็นคนได้บ้างป้าน้ำถ่ายไปแล้วไง
ใช่หนูถ่ายไว้ให้ป้านาม
ถ้าไม่มารีวิวเราจะทำการตีดากค่ะ
วันนี้ถ่ายลอตเตอรี่แล้วก็ แหวน
แหวน อ่ะ ลูกค้า ใครจะเอาอะไรนะคะเดี๋ยวหนึ่งวนให้หนึ่งรอบวนสินค้าอีกหนึ่งรอบเสร็จแล้วหนึ่งก็จะไปที่เลขขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์เน้นที่ล่างนะเพราะว่าส่วนใหญ่เลขขันน้ำมนต์ครูบามักมาล่างไหม มักมาล่างค่ะ แต่ว่า ได้เลขขันน้ำมนต์ครูบามา 7 งวด 7 งวด ที่มาล่าง4มาบน3งวดนี้เป็นงวดที่8หนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่าง แต่ถ้าอ่านถามว่ามัก บ่รู้อ่ะ ติดล่างอะไร
ชอบ91ล่าง
ชอบล่างเนาะ
สวย
เลขขันน้ำมนต์ชอบล่าง ชอบล่างมากเลย
อันเนี้ยต้องบนอย่างเดียว อันเนี้ยต้องบน
ล่างนี่ ขอฟันล่างได้ไหม งวดเนี้ยฟันล่างได้ไหม 99,800 คนเนี่ยเอาไหมจะฟันล่างให้ตัวเดียว มันหน้าอีกเลย ไม่มีใครมันหน้าอีกแล้ว เอาไหมเดี๋ยวฟันล่างให้ ใครเอาพิมพ์เอามาเดี๋ยวฟันให้เดี๋ยวฟันล่างให้ว่าล่างวิ่งอะไรบนวิ่งอะไร บนอะรู้แล้วแหละบนอะให้ไปแล้วแต่ล่างเนี่ย เดี๋ยวฟันให้ ว่าวิ่งอะไร วิ่งอะไรเน้นอะไร อ่ะ มา วันนี้อ่ะหนึ่งไปหาครูบา ล่างรัฐบาลไทยล่างแอดมินขาขอ นี่กระดาษ ขอฟันล่างให้รัฐบาลไทยงวดเนี้ยมีฟันล่างด้วยมา ไม่ได้ฟันล่างมาหลายงวดแล้วแต่งวดเนี้ยขอเถอะ จริงฉันชอบตัวเดียวกับแกเลย ว่าฉันว่า ลูกค้า หนึ่งฟันที่ล่างนะ งวดนี้ล่างนะหนึ่งฟันตัวนี้ รัฐบาลไทยล่างหนึ่งฟันตัวเนี้ย ล่างนะเน้นล่างอย่างเดียว มาบนหนูไม่เอาด้วยหนูไม่นับหนูนับล่างอย่างเดียว ใครไม่ชอบไม่รู้หนูชอบ เดี๋ยวหนูให้ดูอาจารย์อาร์มหนู ลูกค้าใครแคปรัฐบาลไทยล่างแล้ว ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วแจ้งแคปให้หนูหน่อยนะ ค่ะลูกค้าอ่ะแคปล่างค่ะรัฐบาลไทย ใครแคปหน้าจอแล้ว ใครที่แคปหน้าจอแล้วนะคะรัฐบาลไทยแจ้งแคปให้หนึ่งหน่อยลูกค้าใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะเดี๋ยวแอดมิน1ไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะเลขบัญชีจะเด้งหาลูกค้าอัตโนมัติทันทีที่ลูกค้าทักไลน์เลยค่ะเลขบัญชีจะเด้งหาลูกค้าอัตโนมัติทันทีที่ลูกค้าทักไลน์ ล่าง งวดนี้ขอฟันล่าง ที่หนึ่งให้เมื่อกี้3ตัว1ฟันบนอันนี้หนึ่งขอฟันล่างล่างเอาเนี่ยเน้นตัวเนี้ยตัวเดียว ล่าง1มา1ให้ 999,999% ใครแคปแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะน่ารักมากเลยคนที่แคปขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ไว้ในไลน์เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไปไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มล่างหนึ่งขอฟันแค่นี้พอลูกค้าล่างไม่ต้องเล่นเยอะ ล่างไม่ต้องเล่นเยอะค่ะถ้าเน้นตัวเดียวหนึ่งเน้นตัวนี้ค่ะลูกค้าแต่หนึ่งกลัวมันหัวทิ่มไหมคะกลัวมันหัวทิ่มค่ะ
หัวกระดก
มันมักหัวกระดกค่ะ มันมักหัวกระดกอีหลีแต่ว่ามักหลายมักตัวนี้ค่ะมักคักมักแห้งค่ะงวดนี้ มักอีหลีค่ะ ล่างขอฟันที่ตัวนี้ค่ะบนฟันตามที่บอกแต่ล่างหนึ่งขอฟันตัวเนี้ย อะ ฟันเถอะขอฟันเถอะ จริง ฉันขอฟันเถอะงวดเนี้ย ต่อไปจะให้ดูเลขขันน้ำมนต์ ใครจะแคปเลขขันน้ำมนต์แคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์ว่าสาธุนะคะ ใครแคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ ไผออกไปก่อนกะโอดจ้าบ่ต้องมาถามหาที่หลังขอเลขขันน้ำมนต์ครูบาหน่อยบ่ให้อีหลีเด้สิมาให้นำบ่ได้เด้ บ่ได้เด้อ อ่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาเด้อ ลูกค้าจ๋าถ้าใครถูกแล้วหนึ่งขอคนละ10 บาทนะ 9,800 คนดูนะคะ ช่วยกันสร้างวิหารที่วัดป่าปฐมให้แล้วเสร็จด้วยอานิสงส์ผลบุญของทีมงานเรา ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุให้หนึ่งหน่อยนะคะ น้ำมนต์ครูบาไก่เลขขันน้ำมนต์ครูบา แกไม่ทำให้นะคะ ลูกค้างวดที่แล้วหนึ่งไม่ได้ไป งวดนี้ก็เลยได้มา งวดที่แล้วขอไปแล้วแกไม่ให้ งวดนี้ก็เลยได้มาแล้วค่ะบ่ให้บ่ได้ค่ะ ไปหาหอดวัดแหมไปหาหอดวัดแหมบ่ให้ได้จังใดเนาะเออ ขอโชคแน่ว่าสั่นว่า ขอโชคหน่อย อันนี้แกให้มา
อุ้ย
แล้วแกก็บอกว่าอ่ะให้โชค
ก็อันนี้เด็ก
เออ ก็ถึงบอกไง
โอ้ย
ก็บอกว่าไปหาไม่ได้
โอ้ย
และหนึ่งจะเล่า
ที่สุดเลย
เลขขันน้ำมนต์หนึ่งไม่รู้ว่าใครเห็นอะไร แต่หนึ่งเห็นอันนี้
หนึ่งก็เลยได้เป็น
และหนึ่งก็ซื้อไปแล้ว
1,000 บาท
ขอโทษที่ไม่ได้บอกใคร นี่นี่นี่ จะให้ดูไอ้ตองอยู่ไหม นี่ค่ะ หนึ่งทักไปซื้อหวย ดูเวลานะคะ ตอนเที่ยงหนึ่งทักไปซื้อหวย หนึ่งเห็นเลขขันน้ำมนต์เป็นเลขเนี้ย เสร็จปุ๊บ ให้ดูไลน์คนแรกกันนะอย่าเพิ่งบอกใคร หนึ่งส่งเลขขันน้ำมนต์ไปปุ๊บ แล้วก็เลยบอกว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน ใช่แม่ เลขเดียวกัน เอาใหม่ เล่นเลยจ้ะ ตัวละ500สรุปก็คือ ฉันถูก16ใช่วะนี่ ฉันถูก16 500และฉันก็มาถูก94อีก คักแน่บ่ค่ะ เออ ถูกละ1,000พอได้ค่าข้าว1,000
ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ